สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Record ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ ที่กำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลกพร้อมทั้งข้อมูลด้านเทคนิคการขี่และราคาจำหน่ายที่อัปเดตล่าสุดหากคุณรักการขี่มอเตอร์ไซค์และอยากรู้จักรถใหม่ๆที่เปิดตัวอยู่เสมออย่าลืมกดติดตามเพราะเราจะนำเสนอทุกสิ่งที่สายสองล้อไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน hyper naked ที่ถือเป็นราชาแห่งถนนและสนามจากค่ายสีส้มออสเตรียนั่นก็คือ 2025 KTM 1390 Super Duke R ที่ถูกยกให้เป็น The Beast รุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูล Duke การอัปเกรดครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปรับเล็กน้อยแต่เป็นการยกระดับทั้งดีไซน์และสมรรถนะให้เหนือชั้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน KTM 1390 Super Duke R ปี 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V-Twin LC8 ขนาดใหม่ที่ขยายเป็น 1,350 ซีซี มอบพละกำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้าที่รอบเครื่องราว 10,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดมากกว่า 145 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลสำหรับรถ Naked Street Bike การส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดที่ปรับปรุงใหม่พร้อมระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและนุ่มนวลที่สุด ตัวรถยังคง DNA ของ Super Duke R ที่เป็นเอกลักษณ์นั่นคือความดิบโหดแต่คราวนี้ถูกเสริมด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเพื่อให้ผู้ขี่สามารถควบคุมพลังมหาศาลนี้ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น KTM ใช้โครงสร้างเฟรมแบบโครเมียมโมลิบเดนัมสตีล tubular frame ที่ถูกปรับให้น้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้นน้ำหนักรวมของรถอยู่ราว 200 กิโลกรัมซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับพละกำลังที่ให้มาระบบกันสะเทือนจาก WP Apex รุ่นใหม่ด้านหน้าเป็น Upside Down Fork 48 มิลลิเมตร Fully Adjustable และด้านหลังเป็น Monoshock ที่สามารถปรับได้เช่นกันการปรับจูนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการใช้งานบนถนนทั่วไปและการใช้งานในสนามแข่ง ในส่วนของระบบเบรก 2025 KTM 1390 Super Duke R ใช้ชุดเบรกจาก Brembo Stylema Monoblock Caliper หน้า 4 pot จับคู่ดิสคู่ขนาด 320 มิลลิเมตร ด้านหลังดิส 240 มิลลิเมตร มาพร้อม Cornering ABS และระบบ Supermoto ABS ที่ให้ผู้ขี่สามารถควบคุมการลื่นไถลในโหมดสปอร์ตได้ การจัดการอิเล็กทรอนิกส์ถือว่าเป็นหัวใจหลักของรุ่นใหม่นี้ KTM ใส่ระบบ IMU 6 แกนใหม่ที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวของรถในทุกองศาและทำงานร่วมกับ Traction Control Wheelie Control Launch Control และ Cornering ABS รวมถึง Riding Modes หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Street Sport Rain และ Track แต่ไฮไลท์คือ Performance Mode และ Track Mode ที่เปิดโอกาสให้ผู้ขี่ปรับตั้งค่าการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบช่วยเหลือได้ตามสไตล์ที่ต้องการ หน้าจอแสดงผล TFT ขนาด 5 นิ้วรุ่นใหม่ให้ภาพคมชัดและสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน KTM MyRide เพื่อการนำทางการฟังเพลงและการรับสายได้ ระบบไฟส่องสว่างถูกออกแบบใหม่หมดใช้ไฟหน้า LED ดีไซน์แหวกแนวที่ทันสมัยกว่าเดิมพร้อม Daytime Running Light แบบ signature ที่ดูดุดันและทันสมัยถังน้ำมันมีขนาด 16 ลิตรพอเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล KTM ยังปรับปรุงตำแหน่งแฮนด์เบาะและพักเท้าใหม่เพื่อให้ท่านั่งสบายขึ้นแม้เป็นรถที่ดุดันแต่ก็สามารถขี่ในชีวิตประจำวันได้จริง เสียงเครื่องยนต์จากท่อไอเสียยูโร 5 บวก Compliant ถูกปรับแต่งให้ดังกังวานและดุดันสมชื่อ The Beast ในด้านสมรรถนะการขี่ 2025 KTM 1390 Super Duke R สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3 วินาที ความเร็วสูงสุดทะลุ 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่น่าประทับใจไม่แพ้กันคือการควบคุมในโค้งที่มั่นคงและเฉียบคมแม้เป็นรถที่มีพละกำลังมหาศาลแต่ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และการเซ็ตช่วงล่างที่ยอดเยี่ยมทำให้มันไม่ใช่สัตว์ร้ายที่เชื่องยากอีกต่อไปแต่กลับเป็นรถที่ผู้ขี่สามารถควบคุมได้และสนุกกับการขี่ในทุกเส้นทาง เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด เช่น Ducati Streetfighter V4 หรือ BMW M1000R KTM 1390 Super Duke R มีข้อได้เปรียบในด้านน้ำหนักที่เบากว่าโครงสร้างที่แข็งแรงและราคาที่แข่งขันได้ แม้ดูกาติจะให้พละกำลังสูงถึง 208 แรงม้า แต่ราคาก็สูงตามไปด้วยส่วน BMW M1000R ก็โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีสนามแข่งแต่ KTM มอบความคุ้มค่าที่จับต้องได้มากกว่า ในส่วนของราคา 2025 KTM 1390 Super Duke R ถูกวางจำหน่ายที่ประมาณ 21,000 ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อแปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ 750,000 บาท ขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าในแต่ละประเทศถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งสมรรถนะและเทคโนโลยี นอกจากเวอร์ชั่นมาตรฐาน KTM ยังมีการทำรุ่น EVO หรือรุ่นพิเศษที่มาพร้อม Semi Active Suspension จาก WP Apex ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนแบบอัตโนมัติตามสภาพถนนและการขี่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายที่ชอบความสมบูรณ์แบบมากขึ้นสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน 2025 KTM 1390 Super Duke R อาจจะไม่ใช่รถที่เหมาะกับทุกคนเพราะพลังมหาศาลและสมรรถนะขั้นสูงทำให้มันเป็นรถที่ต้องการผู้ขี่ที่มีประสบการณ์พอสมควรแต่สำหรับใครที่ชื่นชอบความเร้าใจความแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัย Super Duke R คือตัวเลือกที่ไม่ทำให้ผิดหวัง มันสามารถเป็นทั้งรถที่ขี่สนุกบนถนนและพร้อมจะลงสนามแข่งเมื่อคุณต้องการ การบำรุงรักษา KTM มีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมมากขึ้นในหลายประเทศรวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ ECU และระบบช่วยเหลือผ่านศูนย์บริการอย่างเป็นทางการ ค่าใช้จ่ายในการดูแลอาจสูงกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปแต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้มาถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับใครที่ชอบการแต่งรถ KTM มี Power Part ให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสีย Akrapovic Part คาร์บอนไฟเบอร์ชุดแต่งเบาะและอุปกรณ์ป้องกัน ซึ่งช่วยให้คุณสามารถปรับแต่ง The Beast ให้ตรงกับสไตล์ส่วนตัวได้อย่างเต็มที่ สรุปแล้ว 2025 KTM 1390 Super Duke R คือรถที่ยกระดับมาตรฐานของ HyperNaked ขึ้นไปอีกขั้นมันไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มความแรงแต่เป็นการผสมผสานพละกำลังเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ลงตัว KTM ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาสามารถสร้างรถที่ทั้งดุเดือดและควบคุมได้ง่ายในเวลาเดียวกัน สำหรับราคา 21,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 750,000 บาทนี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการสุดยอด Streetfighter ในชีวิตจริง ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Ride and Record อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ KTM 1390 Super Duke R รุ่นปี 2025 คันนี้คุณคิดว่ามันคือ The Beast ที่แท้จริงของถนนหรือไม่ฝากบอกเราในคอมเมนต์ด้านล่าง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ